ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มานำเสนอนะครับต้นคูณขาวที่เพาะไว้นะครับประมาณ1ปีนะครับ1ปีก็จะต้น ประมาณนี้นะครับ ประมาณ60ไม่ใช่60ดิประมาณ90เซนนะครับต้นที่ สูงที่สุดนะครับ แล้วก็เพาะมาเรื่อยๆครับก็จะมีต้นเล็กต้นน้อย บางต้นก็ไม่งามก็มีครับ ต้นคูณขาวที่ได้เมล็ดมานะครับเพาะจากเมล็ด ก็ต้องดูในอนาคตนะครับว่าดอกจะเป็นสีขาวหรือเปล่า อันนี้ต้น ประดู่นะครับที่เก็บมาระหว่างทางนะครับ อันนี้ต้นนี้จะพิเศษกว่าต้นอื่นๆนะครับ จะมีสีขาวแซมด้วยครับ เดี๋ยวก็ต้องดูต่อไปในอนาคตนะครับ อันนี้เป็นต้นประดู่ทั้งหมดนะครับ เม็ดก็จะเก็บ มาจากบริเวณข้างทางนะครับ อันนี้เป็นต้น ก้ามปูน้อยนะครับ หรือต้นฉำฉาครับ ส่วนอันนี้ก็จะผสมกันนะครับมีผักไชยาด้วย นะครับมีต้น ผักไชยา ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ เพาะไปเรื่อยๆครับ สำหรับผมก็ยังไม่มี ที่ดินเป็นของตัวเองนะครับแต่ก็พยายาม เพาะไปเรื่อยๆนะครับเผื่อว่าสักวันหนึ่ง จะมีโอกาสได้มี ปัจจัยได้ซื้อที่ดินนะครับเพื่อปลูกต้นไม้ อย่างที่ผม ชอบและก็คาด หวังว่าชีวิตในอนาคตจะมีความสุขกับต้นไม้นะครับ ขอบพระคุณครับหากชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ